ขึ้น ขึ้นโดดจุดจัด ขึ้น ขึ้นมานี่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 ทางขึ้นนี่ เออเอาขึ้นมาเออเออบอกให้รู้เรื่องได้ไหม อืม น่ารักมากน่ารักมาก อืมขันเคี้ยวดี มันขันเคี้ยวเถอะเนาะอืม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  อืมอืมอืม สิมาขันเคี้ยวสิเนี่ยไม่เอาที อืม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 อุ้ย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 ขันเคี้ยวขันเคี้ยวอืม อืมอะไรจะน่ารักขนาดนี้น้องแมวน้องแมว อุ้ยเนาะเอ้ยเนาะเอ้ยเนาะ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  น่ารักแท้น้องแมวเนี่ย คือมาเป็นผู้หูผู้ดีแท้เนาะ ไปใส่กับน้ำก้นต้อยๆบ้านนี่เอ้ย สามสีสามสี ครับสามสีตัวน้อย อืม เอาพอละพอละพอละสิไปแล้วสิไปละ ไปได้บาทนี้ไปอีหลีได้บาทนี้หัน พอละซ้ำนี้ละ ไปก่อนเด้อ นอนเล่นอยู่นี่เด้อกับยายสามสี่เด้อพุ่นยายสามสี่เพิ่นอยู่พุ่นเอาสิไปแล้วสิมามองหน้าให้ยังบาทนี้ โอ้ยเนาะ ไปก่อนเด้อ ไปแล้วบ่ต้องมองหน้าดอกไปแล้ว บ่ต้องมองหน้าคนที่ไปแล้ว โอ้เว้ย ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย อาจจะมาก็สิมาให้ยังเดี๋ยวนี้ ก็บอกสิไปสิไปก็สินำมาให้ยังบ้านนี่ โอ้ยนำคนต่อยๆเลยบ้านนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะเอาเจ้าสิขึ้นนี่บ่ เอาคนสิไปแล้ว หืม โอ้ยเนาะ บ่ไปใส่บาทนี้วนไปวนมาอยู่นี่ละบาทนี้เอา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  โอ้ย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  มาแล้วบาทนี้โอ้ย พี่น้องเอ้ย นำก้นต่อยๆเลยบาทนี้เอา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 ไปที่นำก้นมาแล้วบาทนี้ เออ นั่นนั่นนั่น ไปสิมาให้ยังบาทนี้เอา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  ไปใส่ก็ไปนำได้เดี๋ยวนี้หัน นำก้นต่อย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 เลยเดี๋ยวนี้หัน โอ้ยเนาะ น่ารักครับน้องแมวน้องแมวน่ารักนะครับเอาเอาขึ้นสั่นขึ้นนี่นี่นี่ขึ้น ขึ้น ขึ้นนี่ขึ้น ขึ้น กระโดดจุดจัด ขึ้น อึบ ขึ้น อึบโอ้ เก่ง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 โอ้ น่ารักมากๆเลยบอกใครขึ้นก็ขึ้นครับพี่น้อง อืมอะไรแต่น่ารักขนาดนี้ เนาะ อืม น่ารักมากๆเลย เห็นแมวแล้วคันเคี้ยว คันเคี้ยวคันเคี้ยวเอ้ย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  คันเคี้ยวดิคันเคี้ยวดิ อืมอืม สามสี่สามสี่กินข้าวแล้วบ่เนี่ยเจ้ากินข้าวแล้วบ่ บ่กินไปกินข้าวกินปลาเลย หือ ไปหากินข้าวกินปลาละมั้ยไปหากินข้าวกินปลาไป โอ้ยเบิ่ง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 โอ้ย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 หลับตามิงมิงเลยครับรูปข้างครับ หันมาแล้วขี้อ้อนเลยนี่โอ้ย วันนี้ขี้อ้อนแห้งวันนี้มาแล้วมาแล้ว ปุ่น ไม่หยังมากันมาห้องเบิ่งแน่นี่สามสี่ยังบ่เห็นห้อง ฮะสามสี่ไข่ดาวนี่ ไข่ดาวไข่ดาว ไข่ดาวยังบ่เห็นห้องไข่เจียวบ่มาห้องเอาห้องเอาได้เดี๋ยวนี้ อืม อืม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  อืมกันเชียวน้ำแมวน้อย อืม ปุ่นไข่ดาว ข้าวเจ้าอันนั้นเอาบ่แม่นข้าวผัด ข้าวผัด ข้าวผัดก็มาบ้านนี่เอาข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัด อืมน้องแมวข้าวผัดอันนี้ ข้าวผัดก็มาเอาข้าวผัดขึ้น เพิ่นกระโดดขึ้นได้อยู่เป็นแห่งอ้วนข้าวผัดขึ้นได้บ่นี่นี่นี่ขึ้นได้บ่นี่ แห่งอ้วนนี่ขึ้นได้บ่นี่ ตุ้ยนุ้ยคัก ขึ้นได้บ่นี่เอาขึ้นมาหนู กระโดดขึ้นบ่ได้ครับอ้วน อ้าวเพิ่นอยากจับเพิ่นอยากเล่นเอาโอ้ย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  เพิ่นอยากเล่นครับเพิ่นอยากเล่น จับเพิ่นนะจับมือมันจับมือเพิ่น แตะมือแตะมือ แตะมือ แตะมือแตะมือ มาหมดบานนี้มาหมดบานนี้ไข่เจียวก็มาบานนี้ ไข่เจียวก็มาบานนี้ หืมเจ้าก็สิมาใกล้ค่อยเฮ็ดหยังโอ้ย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  เอาเอาเอาอย่ามากัดโทรศัพท์ค่อยได้ อืมอันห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 ันนอนเลยบานนี้ตึมตึม โอ้ยจังแม่นจังแม่นคันเคี้ยวดิ เล่นกับแมว เล่นกับน้องแมวน่ารักมันก็มาขัดเคี้ยวดิ อืม คันเคี้ยวคันเคี้ยว คันเคี้ยวให้เด้อ แมวเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขึ้นขึ้นบ่ ข้าพัดกระโดด ขึ้นได้บ่เจ้าอ้วนแท้กระโดดขึ้นจัด โอ้ได้แต่แงนเบิ่งบ้านนี้โอ้ยขึ้นบ่ได้ละ อ้วนแห้งอ้วนแห้งน้ำหนักตัวหลาย เอาหนูเอาเอาหนูเอาขึ้นได้บ่เอาโดดจุด จุดจัดโอ้ยหามองขึ้นได้บ้านนี้เอาขึ้นใส่บ้านนี้เอา กระโดด กระโดดกระโดด เบิ่งเบิ่งหมู่คนซองเบิ่งคน ม ขึ้นบ่ได้ครับขึ้นบ่ได้อ้วนแห้งครับอ้วนแห้งตัวนี้พูดอ่ะกินลายก็มู่ กินลายก็มู่ตัวนี้อ้วนแห้ง คุณ กินลายก็มู่ตัวนั้น แมวรุ่นเดียวกันเด้อนี่แมวรุ่นเดียวกันอันนี้แมวรุ่นเดียวกันอันนี้นี่รุ่นเดียวกันตัวนั้นใหญ่ก็มู่อ้วนอ้วนอ่ะเบิ่งคุมตาเพิ่นเบิ่งคุมตาแลเพิ่น คุมตาแลคุมตาแลไอ้คุมตาแลพุ่นอ่ะโอ้ยคุมตาแลโอ้ยเนาะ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  น้องแมวน้องแมวขันเชียวกับน้องแมวดี เดี๋ยวแมวน้อยมาขันเชียวแล้วครับพี่น้อง <laughs> ขันเชียวแห้งขันเชียวแห้ง นี่กับน้องแมวน่ารักน่ารักขันเคี้ยว โอ้ย สามสี สามสีเอ้ยสามสี ไข่ดาวไข่ดาวบุดาน้องแมวไข่ดาวเด้ออันนี้น้องแมวไข่ดาว ไปแล้วครับจบที่น้องแมวไข่ดาวเด้อครับเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ ไข่ดาวเอ้ย ไข่ดาว จบที่น้องแมวไข่ดาวนะครับบ๊ายบายนะครับทุกท่านนะครับผม สวัสดีนะครับ ไข่ดาว เบิ่ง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 เล่นเบิ่งเล่นเบิ่งเล่น น้องแมวไข่ดาวนะครับน้องแมวไข่ดาว เห็นน้องแมวน่ารักกว่าขั้นเคี้ยว ขั้นเคี้ยวจะเก่าพื้น อืม